สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรีวิวรอบคันให้กับ Yamaha YZF-R15 นะครับ คันนี้เป็นปี 2019 นะครับ วิ่งมา 6,900 กิโลนะครับ ของแต่งพอมีนะครับ ผมได้แต่งเพิ่มเข้าไปเยอะพอสมควรเป็นเงินจำนวนเยอะเลยแหละ ตอนนี้สำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้มีลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สรวยนะครับ เขาทำงานอยู่ต่างประเทศนะ สนใจ ผมก็เลยจะทำคลิปให้จริงๆ แดดมันไม่ค่อยจะมีแล้วนะทำไม่ทันนะครับธุระหลายอย่างนะครับ แต่ก็พอมีแดดให้ทำก็เลยจะต้องรีบนะครับเดี๋ยวทำให้ลูกค้าคนนี้ส่วนลูกค้าคนอื่นนะครับ ถ้าสนใจคันนี้คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับใต้ YouTube นะครับ ว่าสนใจนะครับเผื่อคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไงจะรีบแจ้งให้ทราบใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชมรอบคันรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันรถกันก่อน ตัวรถเป็นปี 2019 ครับ ดำแดงนะครับ สติกเกอร์นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่นะฮะ ยางเนี่ย คือลูกค้า ผมจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ มันไม่ได้ใช้งานก็จริงนะครับ แต่มันแตกลายงาอย่างนี้ ลูกค้าหายห่วงเลยนะครับ ซื้อไปใช้งานยาวๆนะครับ ดูความสะอาดนะครับ ดูหม้อน้ำนะครับ คอท่อเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ความสะอาดเพื่อนๆ ผมล้างเองครับ หารถเองล้างเองลงขายเองนะครับ นี่นะ สติกเกอร์ร้านนะครับ เดี๋ยวจะมีติดไฟ daylight ตรงนี้ให้นะตรงนี้นะครับ ลูกค้าดูให้เต็มที่นะครับ คลิป service เดี๋ยวผมจะเอาลงพร้อมกันกับคลิปรีวิวรอบคันนะครับ ก็คือคันนี้มีทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศน้ำมันเบรกหน้าหลังนะครับ กรองอากาศยังนะกรองอากาศยังกรองอากาศรถคันนี้วิ่งมา 6,000 โลผมแนะนำให้สัก 9,000 แล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ กรองไม่แพงครับ250 กว่าบาท มีท่อ เบิกใหม่เลยนะเพื่อนๆนี่ เป็นคอบอมนะครับนี่เห็นไหม เป็นคอบอมไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้มีเสียงดังนะครับนี่ พอขับรถไปช่วงหนึ่งมันจะดีดอย่างนี้นะ มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ พักเท้าขาวสะอาดเอี่ยมนะครับนี่ล้างทำความสะอาดทั้งในและนอกนะครับ ดูสักก่อนมีน้ำยานะครับอลูตอนนี้นะ น้ำยาล้างอลู ยางเนี่ยมันใหม่มากเลยนะดูดิ แต่มันแตกลายงาแค่นั้นเลยมันไม่ได้ใช้งานนะมันเหลือๆมากเอาเก็บไว้เป็น ยางมือสองให้น้องๆที่แบบหามือสองนะครับ มาดูความสะอาดล้อนะครับนี่ ดูผมล้างรถให้ลูกค้าครับ ดูยางดูล้อนะครับ ดูความสะอาดนะครับ จริงๆคันนี้มันมาสวยเลยนะ มันมาสะอาดเลยนะรถนะ เป็นท้ายซ้ำพับได้นะครับ นี่ ปิดเข้าเหมือนเดิมนะครับ ชุดสีนะครับ สวยงามครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ มีกระจกวิงให้ด้วยนะ นี่ มองข้างหลังอย่างเท่ ใส่กระจกแล้วใส่ของเท่ๆหน่อยนะ ผมว่าสีดำแดงตัวเนี้ยมันเข้ากันมากนะ คือเขามาติดไอ้สติกเกอร์ขอบล้อเพิ่มนะครับ มันเลยดูเด่นมากเลยนะดู มันเด่นมากเลยนะ โช้คมาสีทองอีกโคตรเด่น ดูครับดู มาดูเลขไมล์ครับ 6,900 กว่าโลนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ก่อนนะแป๊บนึงนะ กดผิด <laughs> กดให้มันดีๆนะ นี่เดี๋ยวผมปิดเปิดใหม่นะครับ กดให้ดีๆเลยนะ กดเน้นๆนะ นี่ มีรับประกันหลังการขายทั้งระบบเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์น้องกันดีกว่า เสียงท่อเสียงเราๆไหมอย่างเงี้ย สวยๆ ผมยังดีใจเลยได้สีนี้มาแบบแต่งได้ขึ้นมากนะ เดี๋ยววอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะ วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่ง ล้อลื่นๆนะรถใหม่นะครับ เสียงเพราะไหม เร่งได้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วหายห่วงแล้วนะ เร่งได้เร่งได้ <laughs> ถ้าไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่คือผมก็ไม่กล้าเร่งเหมือนกันนะ เสียงเพราะมากนะ สูตรสำเร็จนะครับ คอบอม R15 ต้องคอบอมนะครับ ปลายยาวสัก 14 นิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยสักเสียงเพราะแล้วนะ ดู เพื่อนดูทรง โอ้ สวยใส อาหา อาหา สวยจริง เดี๋ยวลองคล่อมหน่อยดิ จะได้เห็นตัวเองในคลิปบ้าง เนี่ย มันต้องท่านั่งอย่างนี้นะ แขนไม่ต้องตึงก็ได้นะ ขาต้องหนีบถังนะครับ แบนไปเลย <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็คันนี้ครับราคาอยู่ที่ 59,000 บาท พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อของลูกค้าพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้ก็คือจะได้เปลี่ยนยางให้ลูกค้าจังหวัดเชียงรายให้นะครับ ก็ ส่วนลูกค้าตกลงเอาครับผมจะทำคลิปก่อนการมัดจำให้ก็คือรถจะอยู่สภาพนี้แหละเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเป็นคลิปก่อนการมัดจำให้นะครับ เอาลงหน้าเฟซไว้ให้ลูกค้าชมนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ เป็นหลักฐานในการยืนยันว่าผมนะมีตัวตนจริงนะครับ มีเอกสารตัวรถ มีรถพร้อมส่งมอบจริงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย